สิ่งที่เป็นตายานกวัวโคยสิบเก่าหลายเท่านั่นก็คือสบายดีทุก็นอะรายการเรื่องนี้สนนห้รู้ว่ามันี้จะมาเว้าถึงสิ่งที่น่าวาดกลัวกวัวโคยสิบเกา่าซึ่งก้นเขาเรื่องคอยโขเสนอเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งในอดีตที่โลกต้องจดจาย้อนไปเมื่อร้อยกว่าปีก่อนในช่วงสวงครามโลกครั้งที่นทนหนึ่งมีโรคระบาดซีนึงเกิดขึ้นเอินว่าไครวัดสเปน มันคือเวลสท,ที่คาคนทั่วโลกประมาณ75ล้านหาโหลล้านคนทหารต้องตายไปจากไครวัดสเปนนี้หลายกวาตายย้อนสองครามเสียอีในขณะนั้นโลกหมื่นมนซาวโลกสิ้นหวังหมดหวังพู้คนที่เสียชีวิตจากไวรัสนั้นบ่สามารถมาทํบพิธีทางศาสนาใดปริจะเป็นพี่น้องของเจ้าญาติของเจ้าพ่อแม่ของเจ้าโก็บสามาถัถนํามาจัดงานศพใดเพราะยานว่าเสือจะแพร่กระจายไปเป็นวงกวง สาเหตุที่ไขวัตสเปียนแพากระจายไปยังไวร้วานั้นก็คือในช่วงเริ่มต้นของการแพร่ระบาดของไวรัสหล,ลายประเทศพยายามปุกปิดข่าวเพราะวายาสตูู่หวาไปาในประเทศนั้นกําลังวีกิตกําลังมีโรคระบาดอย่างหายแหงและเพื่อเป็นการบ่วบั่นทอนกําลังใจของทหารนักรงออีกด้วยเหตุให้เรื่องเล่าของไวรัสนั้นมีคนส่วนน้อยที่จะรับหูจึงสลาดใจคาดการป้องกันนั่นเองจนก้าวไปถึงจุดกําเนิดของความพินาศของโลกในครั้งนั้น และปัจจุบันโควิด -19 เกคือเวลาต,ตัวหนึ่งที่แพร่กระจายไปทั่วโลกภาคชีวิตของคนไปแล้ว3ล้านกว่าคนสหรัฐอเมริกาติดเชื้อรวม32ล้านคนและเสียชีวิต5 0 0แสนกว่าคนสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกและสาเหตุที่มีผู้ติดเชื้อยา่างหลงหลาและไว้วาาในสหรัฐนั้นก็คือประชากรนหนานแน่นและที่สําคัญก็คือพวกเขามองว่าคนที่สวมใส่นากาก,กอนามัยคือคนป่วยและเรื่องเล่าที่่อยกล่าวมานั้นสาเหตุหลักที่เอ็นไ้ไวรัสแพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างไว้ว่านั้นก็คือ ความประมาทความสลาใจแตในที่สุดมันติดเสือไปทั่วโลกในปัจจุบันนี้คอยคิดว่าสิ่งที่น่าวาดกลัวกัวโควิดสิเกานั้นก็คือความคิดของเราความคิดที่เห็นแก่ตัวของคนคิดว่าโควิดเป็นเรื่องที่ไกลตัวความคิดที่ว่าคนล่าจะยานอย่างเพราะมีโอกาสติดโควิดหนึ่งใน8ปดหมื่นคนเท่านั้นความคิดอันเห็นแก่ตัวของคนคนหนึ่งสามารถสร้างความเสียหายระดับประเทศใดในมุมมองคอยก็คือ ความคิดแบบนี้แหละที่โคตรจะอันตรายกว่าโควิดสิและจะเกินอย่างขึ้นถ้าหากประเทศลาวเฮามีคนที่คิดแบบนี้คน100คนร้อยคนพันคนแสนคนหรือล้านคนผลที่เกิดขึ้นนั้นก็คือการบะรมณะระวังการบบป้องก,กันตัวเองการเอาตัวเองไปอยู่ในที่ซุ่มเสียงการลักลอบข้ามประเทศการบกกักตัวเองเมื่อมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแปลว่าคมเสี่ยงมันจะแพร่กระจายไปอย่างมหาศาลตอนนี้ไวรัสมันบม่เป็นเรื่องของคนคนเดียวแต่มันเรื่องของทุกคนมันเรื่องของประเทศ มันเรื่องของทวีปมันเรื่องของภูมิภาคมันเรื่องของโลกฉะนั้นความเห็นแก่ตัวของคนคนเดียวความพิศอ์มันใหญ่กว่ดตัวเองไปแล้วขอฝากถึงผู้ที่จะขามมายังฝั่งประเทศลาวจะมีความหักประเทศอยากกลับมาประเทศอยากกลับมาหาพอ่อมาหาแม่แต่ถ้าความหักนั้นมันนำพาความเสียหายให้กับสังคมให้กับประเทศเจ้าวการกระทํานั้นมันดีต่อความหักที่ทุกคนมีให้เจ้าหรือบอ่ทุกคนในสังคมเราจงเป็นหูเป็นตานํากัน จงส่งกำลังใจให้นักฮบสู่โควิด19สู้โควิดด้วยกันด้วยการสเตย์โฮมยุดการแท่ข้าวปลอมเสพข้าวปลอมยุดไปนสถานที่ที่ซุ่มเสี่ยงและสามารถคอมเมนต์ส่งกำลังใจที่ใต้คลิปนี้ขอบใจน่หาดีจ้า